พิพิธภัณฑ์โชคชัย ก่อตั้งขึ้นโดยคุณโชคชัย บุรกูล โดยจะจัดแสดงสิ่งของสะสมต่างๆ ที่คุณโชคชัยได้สะสมมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ด้วยความเชื่อที่ว่าสิ่งของแต่ละชิ้นนั้นมีคุณค่าและความหมายในตัวเอง ผู้ที่มาเยี่ยมชมจะได้ศึกษาวิถีชีวิตของบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จตามความฝันได้นั้น ต้องอาศัยทั้งความอุตสาหะ มานะ และบากบั่นเป็นอย่างมาก โดยหวังว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่จะทำความฝันให้เป็นจริง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แบ่งเป็นสองโซนคือ หนึ่ง กรีนโซน จะจัดแสดงสัตว์เผือกที่หายากหลากหลายสายพันธุ์
It's been so long since we've talked, and I have been here many times.
และ สอง อาคารสีน้ำเงิน จะจัดแสดงสิ่งของสะสมต่างๆของคุณโชคชัยเอาไว้ และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะแตกต่างกับที่อื่นคือ เราจะมาเริ่มกันที่ชั้นห้าค่ะ
What can I do to make you care?
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยนะครับผม
ค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ อยู่แถวแถวรังสิตค่ะ ตรงข้ามกับเมืองเอกค่ะ
เราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตามกันไปเลยครับ
There's only so much I can take.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงด้านในของพิพิธภัณฑ์โชคชัยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอแนะนำพี่วิทยากรของเราวันนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
พี่ชื่อพี่ปานะคะ เดี๋ยวจะรับหน้าที่เป็นวิทยากรให้เราวันนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้นห้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ชั้นห้านี้นะคะ เราจำลองป่าดงพญาไฟไว้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ด้วย
โอเคครับผมงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
ไป ตามมาเลยครับ
ชั้นห้านี้นะคะ ที่เราจำลองป่าดงพญาไฟไว้นะคะ จริงๆแล้วป่าดงพญาไฟกับดงพญาเย็นเคยได้ยินไหมคะ
จะได้ยินอยู่ครับผม
ใช่ค่ะ นี่เป็นชื่อเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ย ป่าดงพญาไฟแห่งนี้นะคะ ใช้เป็นเส้นทางเดินทางไปสู่ภาคอีสาน หลายคนต้องมาตายไม่ว่าจะเกิดจากโรคไข้ป่าหรือว่าเกิดจากสัตว์ป่านะคะ เหตุนี้คนเลยขนานนามว่าป่าดงพญาไฟ แต่รัชกาลที่สี่ค่ะท่านกลัวว่าคนจะไม่กล้าเข้ามาในดินแดนป่าแห่งนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนค่ะจากคำว่าดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นนั่นเอง
เราอยู่ที่ชั้นสี่แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะชั้นสี่นี้นะคะจะเป็นการรวบรวมสิ่งของสะสมของคุณโชคชัยบุรกูลตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของตรงกลางนะคะตรงกลางนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะมีทั้งหมดสี่ทิศด้วยกันค่ะ อย่างทิศแรกนี้นะคะจะเป็นพระพุทธรูปในสมัยต่างๆรวมถึงเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะทิศที่สองนี้นะคะจะเป็นองค์จตุคามรามเทพค่ะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงมากในสมัยอดีตส่วนทิศที่สามนะคะด้านบนจะเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าส่วนด้านล่างจะเป็นเสด็จเตี่ยหรือว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทิศที่สี่ค่ะก็จะเป็นองค์ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็พระสังกัจจายแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวกับชาวจีนค่ะแต่ที่พิเศษอยากให้ชมกันนะคะจะเป็นไม้แกะสลักโพธิสัตว์กวนอิมค่ะทั้งสองชิ้นนะคะจะมีความสวยงามมากใช่ทั้งสองชิ้นนี้ความพิเศษอยู่ที่ว่าสั่งทำจากเมืองจีนค่ะ
There's only so much I can take, and I just gotta let it go.
นี้นะคะที่เห็นก็คือจะเป็นโมเดลรถเล็กกว่า แปดร้อย คัน
แปดร้อยคัน
ใช่
เยอะมากนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นรถที่คุณโชคชัยเคยมีหรือว่าใช้งานได้อยู่จริงนะคะก่อนที่เราเดินขึ้นมาจะเห็นรถสีชมพูคันน่ารักคันนี้ค่ะรถ Ford Crown Victoria นั่นเองค่ะเป็นรถคันแรกในชีวิตของคุณโชคชัยคือที่ท่านชอบสะสมเกี่ยวกับรถเพราะว่าท่านชื่นชอบในการขับรถแข่งด้วย
What can I say to make you feel this? What can I do to
ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกต่างๆค่ะเกือบทั่วทุกมุมโลกเมื่อคุณโชคชัยไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานมาเนี่ยจะซื้อติดไม้ติดมือกลับมาด้วยเพราะว่าของทุกชิ้นเนี่ยทำให้ท่านนึกถึงความประทับใจของแต่ละประเทศได้ดียิ่งขึ้นค่ะนี่จะเป็นตู้ของเล่นของลูกๆทั้งสามของคุณโชคชัยค่ะซึ่งบอกแล้วว่าเป็นมูลค่าทางจิตใจจริงๆนะคะเพราะว่าแม้บางชิ้นก็หักพังไปแล้วท่านก็ยังเก็บไว้เป็นอย่างดีค่ะ
เก็บไว้
Maybe there's nothing more to say.
And in a funny way.
ส่วนสุดท้ายนะคะไฮไลท์ของชั้นที่สี่นี้ค่ะ จะพลาดไม่ได้เลยที่จะได้ชมกับเรือหยกแกะสลักลำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ความพิเศษของเรือหยกลำนี้คือ คุณโชคชัยสั่งทำจากเมืองจีน ใช้ระยะเวลาในการสั่งทำเรือหยกลำนี้นานถึงสามปีด้วยกัน ถามว่าทำไมคุณโชคชัยนะคะ ถึงสั่งทำเรือหยกลำนี้เพราะว่าทำให้ท่านนึกถึงบรรพบุรุษของท่านที่ลงสำเภามาจากเมืองจีน และอยากให้เปรียบเทียบค่ะว่าช่างฝีมือกว่าที่จะแกะเรือหยกลำนี้ได้ต้องมีความอดทนมานะนะคะ พยายาม เช่นเดียวกับท่านในสมัยที่บุกเบิกฟาร์มก็ต้องมีความอดทนมานะพยายามเหมือนกัน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสามแล้วค่ะ
ค่ะ ในส่วนของชั้นสามนี้นะคะ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวในสมัยที่บุกเบิกฟาร์มนะคะ ผ่านทางบรรยากาศจำลองแล้วก็แกลเลอรี่ภาพถ่าย แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากให้รับชมม้าคู่ใจของคุณโชคชัยกันก่อน อยู่ด้านหลังของเราสามคนนั่นเองนะคะ มีชื่อว่ากลางดงค่ะ ด้วยความรักและผูกพันค่ะ เมื่อกลางดงเสียชีวิตแล้ว คุณโชคชัยเลยนำมาสตาร์ฟไว้ค่ะ กลางดงเป็นม้าที่เกิดและเติบโตที่ฟาร์มโชคชัยค่ะ เขาเสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ หรือว่าหมดอายุขัยนั่นเอง แล้วเรามาชมบรรยากาศจำลองในสมัยที่บุกเบิกฟาร์มกันต่อดีกว่าค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ
ตามมาครับ
คือหลายท่านอาจจะนึกบรรยากาศไม่ออกนะคะ ว่าในสมัยที่บุกเบิกฟาร์มที่ปากช่องเนี่ย คุณโชคชัยอาศัยอยู่ยังไง เราเลยมีการจำลองเหมือนจริงทุกประการเลย นั่นก็คือการจำลองกระต๊อบหลังแรกค่ะ ในสมัยอดีตเนี่ยคุณโชคชัยท่านอาศัยอยู่คนเดียวนะคะ ที่ฟาร์มตอนบุกเบิก แล้วก็ตอนกลางวันจะมีคนงานสองคนแรกมาช่วยดูแลด้วย คุณโชคชัยท่านเล่าว่าในสมัยนั้นเนี่ยลำบากถึงขนาดที่ว่าปลาทูหนึ่งตัวนะคะ แบ่งเป็นสามส่วน คือแบ่งเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นค่ะ ในส่วนของตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่ภาพถ่ายบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของคุณโชคชัยนะคะ ภาพถ่ายเหล่านี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักคุณโชคชัยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เริ่มจากตรงนี้ นี่จะเป็นบรรพบุรุษของคุณโชคชัยนะคะ ซึ่งเป็นชาวจีนอยู่มณฑลกวางตุ้ง เป็นคุณปู่กับคุณย่าค่ะ โล้สำเภามาจากเมืองจีนค่ะ นี่คือยุคแรกของบรรพบุรุษ
อืม ยุคแรกของบรรพบุรุษของเขาเลย
ใช่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งยุคนะคะ ก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณโชคชัยนั่นเอง คือเจ้าสัวมาและคุณบุญครอง เป็นที่มาของห้างมาบุญครองนั่นเองค่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็ตอนที่แล้วข้าวที่ยี่ห้อบุญครองก็ของท่านเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นของในครอบครัวของคุณโชคชัยนะคะ คือตระกูลของคุณโชคชัย แต่ว่าคุณโชคชัยเนี่ยท่านมาทำในตามความฝันของท่านนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นกิจการของท่านเลย แต่ไม่ท่านจะไม่ได้มีส่วนในส่วนของกิจการของครอบครัว ด้านนี้ก็จะเป็นรูปของคุณโชคชัยนะคะ ในวัยเด็กค่ะ หลังจากนั้นครอบครัวก็ส่งคุณโชคชัยนะคะ ไปเรียนที่ฮ่องกง หลังจากกลับจากเกาะฮ่องกงท่านก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในสาขาสัตวบาลค่ะ หลังจากที่ท่านเรียนจบจากสาขาสัตวบาลมาแล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อย ท่านก็กลับมาเมืองไทยค่ะ ก็มาบุกเบิกตำนานคาวบอยให้กับเมืองไทยโดยการบุกเบิกฟาร์มที่ปากช่องนั่นเองค่ะ นั่นก็คือฟาร์มโชคชัยนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศค่ะในสมัยที่บุกเบิกฟาร์มค่ะ
And in a funny way I
บอกว่าชีวิตของท่านค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ ท่านบอกว่าชีวิตของท่านเหมือนกราฟ มีขึ้นมีลงใช่ค่ะ
เหมือนกราฟขึ้นมีลง แต่ก็ประสบความสำเร็จในที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าท่านบอกว่าคือทุกคนเนี่ยต้องมีความฝัน ความฝันเสร็จแล้วต้องมีความพยายาม แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำความฝันให้สำเร็จด้วย
What can I do to make you care?
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ชั้นสองแล้วค่ะ
ค่ะ ชั้นสองตรงนี้นะคะ ขอเริ่มจากในส่วนของห้องเขาสัตว์แล้วก็งาช้างก่อนนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นคอลเลคชันเขาของสมัน
สมัน
ใช่ สมันเรียกได้ว่าเป็นกวางที่มีเขาที่สวยงามที่สุดด้วย ด้านบนตรงกลางนะคะ จะเป็นคอลเลคชันเขาสมันที่แตกกิ่งมากสุดถึง สามสิบสอง กิ่งค่ะ ส่วนข้างๆนะคะที่คล้ายๆปะการัง เราเรียกว่าเขาสมันแบบพิเศษหรือว่าเขางอก มีเพียงแค่สี่คู่เท่านั้นในโลกนี้
โอ
คู่ที่ใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองอยู่ที่นี่ค่ะ
้
อันดับสามอยู่ที่ลอนดอนมิวเซียม อันดับสี่อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ
What can I do to make you care? What can I say to make you
ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็ยืนกันอยู่ในห้องคอลเลคชันของปืนมากกว่า สี่ร้อย กระบอกแล้วค่ะ คือด้วยความที่คุณโชคชัยเป็นสุภาพบุรุษคาวบอยนะคะ ดังนั้นแน่นอนว่าพาหนะคู่กายของคาวบอยนะคะ อาวุธคู่กายของคาวบอยจะหนีไม่พ้นปืนนั่นเองแน่นอนนะคะ
ปืน
ใช่ คุณโชคชัยท่านบอกว่าการถ่ายภาพทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่ผ่านมาในอดีตได้ทำให้ชีวิตของท่านค่ะ ไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ผ่านมาได้เลยค่ะ ที่พิเศษอยากให้รับชมกันจะเป็นกล้องสีทองด้านบนนะคะ ซึ่งถือว่าผลิตขึ้นมาจำนวนจำกัดและเป็น Limited Edition ด้วยค่ะ แต่ที่พิเศษมากคืออยากชมไหมคะว่าเป็นกล้องที่เขาบอกว่าทนที่สุดในโลก
โอ้ยอยากเห็นค่ะ
อยาก
ใช่ตัวตัวนี้เลยค่ะ Leica Flex เอส แอล ทู ค่ะ ถูกบันทึกว่าเป็นกล้องที่ทนทานที่สุดในโลก เพราะว่าตกจากเครื่องบินความสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ฟุต แต่ว่ายังสามารถใช้งานได้ อยู่
What can I do to make you love me? What can I do to make you care? What can I say to make you feel?
ที่สามารถถ่ายดวงจันทร์ได้อย่างเต็มดวงเลยนี่นะคะ เป็นของนิคอนค่ะ telephoto นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นเลนส์ซูมที่ดีที่สุดในโลกค่ะ มีระยะซูม สามร้อยหกสิบถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรค่ะ
And I just gotta let it go. And who knows, I might feel better, yeah, if I don't try and I don't hope. What can I do to make you love me? What can I do?
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องคริสตัลของ Swarovski ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่คือคริสตัลเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ด เม็ดเท่านั้นในโลกนี้ และได้ลงใน Guinness Book of World Record ด้วย
No more waiting, no more aching. No more fighting, no more trying. Maybe there's nothing more to say. And in a funny way I'm calm, because the power is not mine.
อยู่ในส่วนของชั้นสุดท้ายก็คือจะเป็นคอลเลคชันของรถแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Austin Healey ค่ะ เป็นรถคันแรกของคุณโชคชัยตอนกลับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
To make you love me. What can I do to make you care?
Make you care. What can I say to make you feel this?
เลขเก้าหมายถึงความก้าวหน้า เลขหนึ่งหมายถึงความเป็นที่หนึ่งคือก้าวสู่ความเป็นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
เป็นที่หนึ่ง
To make you.
คันนี้ค่ะที่บอกว่ารุ่นกาวิ่งหรือว่าคูวิ่งนั่นเอง เพราะว่าสังเกตได้เมื่อประตูทั้งสองข้างเปิดมีลักษณะคล้ายกับปีกนกนางนวล
อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมาก รับผลิตขึ้นมาเพียงไม่กี่คันเท่านั้นในโลกนี้ค่ะ
What can I change to make you feel this? Make you love me. What can I do to get you there and love me? Love me, love me, baby, love.
นี้จะเป็น Ford Car Victoria เป็นรถคันแรกในชีวิตของคุณโชคชัยค่ะ ตอนเรียนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ในสมัยนั้นท่านเป็นนักแข่งรถด้วย ก็นำ Ford Car Victoria นี่แหละค่ะไปแข่ง
Love me, love me, love me. And I just gotta let it go. And who knows, I might feel better, yeah, if I don't try and I don't
คือทุกอย่างจะถ่ายทอดออกมาผ่านสิ่งของค่ะ เพื่อเป็นการบอกเล่าว่าคนเราที่กว่าประสบความสำเร็จได้ต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง
อืม
ค่ะพิพิธภัณฑ์โชคชัยแห่งนี้นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการค่ะ หรือว่าจะติดต่อโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง สอง แปด สี่ หก ต่อ หนึ่งเก้าหก ค่ะ
งั้นก็ต้องขอขอบคุณ
พี่กลางมากนะ
ด้วยนะครับ
ค่ะ
คะที่ให้ความรู้ในวันนี้
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครั บ สำหรับการมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นกันลงไปแล้วนะครับผมไม่คิดเลยว่าบุคคลแค่คนคนเดียวประวัติแค่คนคนเดียวจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเขามากมายเหลือเกินนะครับผม
ค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะอาจไม่ได้ใหญ่โตเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงหลายๆแห่งในประเทศไทยนะคะแต่ที่นี่อ่ะรวบรวมทั้งความรู้สิ่งแปลกใหม่แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังมากมายนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากจะชวนเพื่อนๆอ่ะมาดูเยี่ยมชมที่นี่กันนะคะไม่ไกลเลยค่ะแค่รังสิตเอง
ต่อไปนี้นะครับพวกเราสองคนก็หมดหน้าที่ไปแล้วนะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What can I do to make you care? What can I say to make you feel this? What can I do to get you there? There's only so much I Can't take. And I just gotta let it.